โบนัสในเกม Dream of Macau นะครับ ความใฝ่ฝันของมาเก๊าครับ หมุน free spin สิบห้า ครั้งครับ อ่า มาดูกันครับ เป็นยังไงครับ สวยครับ Y คูณสองครับ J มาครับ Y มา สวยครับ ได้ Y มาเพิ่มอีกสองครับ
哇！
สวยครับ คูณสี่ไปครับ
哇！
คูณห้าครับ อ่า ร้อยยี่สิบครับ
哇！
คิวมาอีกครับ คูณหกครับ Y มา
哇！
โหเสียดายครับ
太好啦！哈哈哈哈！
ผ่านไปห้าครั้งครับ สวยครับ ครึ่งกระดาน อ่า สองร้อยห้าสิบสองครับ คิวมาอีก ห้าร้อยสิบสองครับ
哇！
scatter จะมาอีกไหมครับ สี่ร้อยสามสิบสองอ่ะ
哇！
คูณสิบแล้วนะครับ สวยครับ รางวัลก้อนโต พันสองร้อยห้าสิบหก ครับ
太好運啦！
ถือว่า ยังแตกดีอยู่นะครับ แตกไม่หยุดเลยครับ มาเรื่อยๆครับ ใครสนใจเกมสนุกๆแบบนี้ก็คลิกที่ด้านล่างครับ หรือแอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งสองสาม เอส วี ได้เลยนะครับ
嗯，好到冇得頂啊！
เหลือ ห้า ครั้งสุดท้ายครับ เราอยู่ที่คูณ สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ อ่า สามร้อยสามสิบหก ครับ สวยครับ สองพันเอ็ด เอา สามร้อยยี่สิบ ครับ โอ้ มาเรื่อยๆเลยนะครับ รางวัลก้อนโตครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบครับ
哇，好勁啊！
มาดูนะครับ ถึงคูณ ยี่สิบ ไหมครับวันนี้ โอ้โห เงียบไปเลยครับ วายมา เอ้า ไหวอยู่ครับ สองพันหก ว่ะ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ครับ อ่า ช็อตเมื่อกี้ถือว่าโอเคนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด ครับ เฮ้ย วายมาดีแบบนี้ โอ้โห แม่งเสียดายว่ะ ทำเต็มที่ไม่ได้ที่คูณ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เงินรางวัลรวมเราอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะครับ